มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ย
อืม
ในจังหวะที่ขับอยู่บนทางด่วนนะครับแล้วก็จับภาพเนี่ยรถเบนซ์
ค่ะ
เป็นรถเบนซ์ป้ายแดงคันสีขาวคือเขาบอกตอนแรกเนี่ยออกมาจากช่องจ่ายเงินเนี่ยยังไม่เร็วมากนะแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยรถเบนซ์คันนี้เร่งความเร็ว
อืม เหยียบเลย
เหยียบพุ่งเลยครับแล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถที่เขาอยู่ข้างหน้าเขาขับอยู่ช้าๆเลนซ้ายของทางด่วนนะครับเป็นเหตุทำให้รถคันที่โดนชนท้ายเนี่ยเก๋ง Honda Brio ในรถเนี่ยมีสามชีวิตเนี่ยเสียชีวิตทั้งสามนะครับนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
โอ้ ค่ะ
คุณผู้ชมที่เราวงกลมไว้เนี่ยคือรถเบนซ์สีขาว
อืม
ซึ่งทีแรกเขาบอกว่าก็ไม่ได้เร็วมากแต่พอเข้าทางตรงเท่านั้นแหละรถเบนซ์เนี่ยเร่งเครื่องด้วยความเร็วนะครับแล้วอยู่เลนซ้ายคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะจังหวะนี้รถเบนซ์เนี่ยไปชนรถเก๋ง Honda Brio ซึ่งขับอยู่ข้างหน้าเขาอย่างจัง
โอ้โฮ
คือมันมีจังหวะที่รถคันที่ติดกล้องเนี่ยจะแซงแล้วรถเบนซ์ก็พุ่งไปนะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวดูนะฮะ
คือชนเสียจนกระทั่ง Brio นี่คือหมุนกลับมาทางนี้แล้ว
อ่า
อืม
พอกระแทกปุ๊บรถเบนซ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเสียหลักออกมาทางขวาแล้วก็ไปเสยกับที่บริเวณเกาะกลางขอบกั้นทางด่วนนะครับ
ขวาสุด คือถ้าเกิดว่ารถเบนซ์จะทำความเร็วเนี่ย ก็มีจังหวะให้ออกขวาไปชิดขวาสุดได้แต่ว่าดันเร่งความเร็วอยู่ในเลนซ้าย
ครับ ครับ
อา
ก็เลยไปชนท้ายรถที่เขาขับช้าอยู่เลนซ้ายภายหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะฝ่ายของรถเก๋ง Honda Brio เนี่ยคันนี้นะครับคันสีน้ำเงินนี่นะครับมีข้างในเนี่ยมีรถเอ่อมีผู้ที่อยู่ในรถเนี่ยสามคนนะครับเสียชีวิตทั้งสามคนเลยคุณผู้ชมฮะโดยผู้ขับขี่นางสาวอัชราเข็มทองอายุสามสิบปีเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณที่นั่งเบาะคนขับนะครับแล้วก็มีคนที่นั่งข้างเนี่ยนายสมศักดิ์จามจุรีอายุสี่สิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่ที่นั่งข้างคนขับแล้วก็ที่เบาะหลังนะครับมีนางสาวชวพรนวลสุวรรณอายุสามสิบปี
ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังทั้งหมดนะครับทั้งสามคนเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับส่วนคนที่ขับรถเบนซ์มาพุ่งชนท้ายรถเก๋ง Honda Brio ก็คือนายจินทวัฒน์พงษ์บังลี่ชื่อเล่นชื่อนายโบ๊ทอายุสามสิบสามปีเป็นนักธุรกิจเป็นวิทยากรนะครับวิทยากรเป็นไลฟ์โค้ชเกี่ยวกับการสร้างการตลาดออนไลน์แล้วก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับนี่นะครับคนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยก็คือคนผู้ชายเสื้อสีแดง
ค่ะ
คนที่ผู้ชายเสื้อแดงแขนยาวเนี่ยนะฮะที่ยืนพิงอยู่นะครับ
อืม
คนนี้ทีนี้เรื่องนี้ก็สร้างความสลดหดหู่ใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างยิ่งนะคุณลูกตาลเพราะว่าเสียชีวิตในคันเดียวกันเนี่ยสามชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่นะฮะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ด่วนศรีรัตน์
อ้อ ค่ะ
มุ่งหน้าไปทางมอเตอร์เวย์เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนประมาณเที่ยงคืนเศษ ล่าสุดคุณผู้ชมครับแม่ของคุณอัชราแม่ของคนขับรถที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านางสุดาไทยเจริญพร้อมกับญาติได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสน.ทางด่วนสองเพื่อให้ปากคำโดยบอกว่ารถเก๋ง Honda Brio คันที่ถูกชนนั้นลูกสาวซื้อได้ประมาณหนึ่งปีแม่กับลูกสาวไม่ได้อยู่ด้วยกันจึงไม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยกำลังจะเดินทางไปไหนที่น่าเศร้าก็คือว่าลูกสาวก็คือคุณอัชราเข็มทองเนี่ย เธอมีลูกน้อยๆนะครับสามคน
อืม
มีลูกน้อยๆสามคน ลูกเนี่ยยังเล็กๆอยู่อายุระหว่างสามขวบถึงห้าขวบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสูญเสียครั้งนี้ทำให้ครอบครัวรู้สึกช็อก หลังเกิดเหตุแม่บอกยังไม่ได้คุยกับคู่กรณีนะครับ แล้วก็บอกว่ากำลังจะติดต่อเอาร่างของลูกสาวเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้ ค่ะ
นี่แม่ไปยืนเกาะรถเลยนะฮะ
คือนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือด้านหลัง
ครับ
ด้านหลังของรถ อันนี้คือ
อ่าคนนี้พี่สาวคนนี้พี่สาวของผู้เสียชีวิตนะฮะ
พี่สาว เออ ก็ล้วนแต่นำความโศกเศร้ามาสู่ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผู้ใดนะคะนี่คือด้านหลังของรถเก๋งเนี่ย
ครับ อืม
ที่รถเบนซ์ชนเข้าไปเนี่ยมันยู่ โอ้โห หายไปครึ่งคัน
ครับ คือชนอย่างจังเลยอะ
อืม
แล้วรถ Honda Brio นี่คือท้ายเขาจะสั้นๆอยู่แล้วไงคุณลูกตาล
อืม เป็นรถแบบอีโคคาร์คันเล็กอะนะคะ
ครับ อ่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองฟังแม่ของผู้เสียชีวิตหน่อยฮะ
แล้วคุณลูกเองมีมีครอบครัวไหมฮะ
มีมีลูกสามคน
กี่คนฮะ
สามคน
ยังเล็กๆเลย
ยังเล็กอยู่เลยปสามปสี่อย่างเงี้ยปสองอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลูกเท่าเท่ากันเลยอะเคยบอกเขาไปแล้วอะให้เขาดู
อะไรนะฮะ
ก็เคยบอกบอกเขาอยู่ว่าขับรถก็ต้องระวังดูลูกก็ต้องให้ดู
อืม
เขาก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยฟังแม่ พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง
อืมแต่ส่วนคู่กรณีเนี่ยอยาก อยาก อยากพูดคุย กับคู่กรณีไหม
ก็คุยหน่อยก็ดีนะ
นี่คุณแม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ส่วนคนขับรถเนี่ยนายจินทวัฒน์เนี่ยว่ายังไงครับคุณนุตาล
เขาบอกว่าเขา ไปกินข้าวมากำลังจะกลับบ้านนะคะ เขาบอกว่าตอนที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย เขายืนยันว่าขับอยู่ในเลนอย่างปกติ แต่ไม่เห็นรถคู่กรณี มาเห็นก็คือตอนที่รถของคู่กรณีคุณอัชราเนี่ยเปลี่ยนเลนกระทันหัน เขาบอกว่าคู่กรณีเปลี่ยนเลนกระทันหัน เบรกแล้ว แต่มันไม่ทัน ก็ชนท้ายเข้าไป ขอโทษกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วเขาบอกว่าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง เสียใจจับใจจริงๆค่ะ
อืม นี่ยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะฮะ
อ่า
นะครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะ
จากใจ จริงอย่างแรกขอโทษทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับก็ผมรู้สึกเสียใจ จากใจ จริงๆ ครับ
เราพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายหรืออะไรต่างๆตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
ผม ก็จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดครับ
ทราบใช่ไหมครับว่าผู้เสียชีวิตมีลูกสามคน
พี่เดี๋ยวพอด
ผม
ี
ครับ
ขอสั้นๆได้ไหมคะพอดีเดี๋ยวจะ
แล้ว แล้วเราจะไปขมาศพหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะรีบไปค่ะพี่
เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะรับเลี้ยงดูแล้วก็
ค่ะ
อันนี้พนมไหว้ขอโทษ
ครับ
พอขอโทษเสร็จก็ขึ้นรถกลับเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่เจ้าตัวบอกเขาบอกว่าเห็นรถคู่กรณีเปลี่ยนเลนมากระทันหัน
อ่า
พยายามเบรกแล้วแต่ไม่ทัน ทีมงานขอดูภาพ
ครับ
กล้องหน้ารถอีกรอบหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวดู รถของคุณจินทวัฒน์นี่นะครับขับอยู่เลนซ้ายนะนี่ฮะ
อืม
และจังหวะนี้ก็คือชนไปแล้วนะครับ
ค่ะ คือพอดีว่าในเลนกลางเนี่ยมีรถอีกคันหนึ่ง ก็เลยเป็นจังหวะบางมุมพอดีไม่เห็นว่าบริโอเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างที่ฝั่งรถเบนซ์บอกจริงไหม
ครับ
แต่เขาอยู่ในเลนซ้ายเต็มคันแล้ว
อืม
อืม
นี่นะครับ เดี๋ยวดูอีกสักทีนะฮะ คุณผู้ชมฮะ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะฮะ ภาพจากกล้องหน้ารถ
แต่อันที่จริงแล้วรถเบนซ์ก็น่าจะมีกล้องด้วยไหมคะ
ครับ
เออ เรายังไม่เห็นภาพจากกล้องหน้าของรถเบนซ์คันนี้นะ
เออ
อืม
รถเบนซ์ก็น่าจะมีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดตรวจสอบดูภาพจากกล้องหน้ารถของรถเบนซ์เนี่ย น่าจะเห็น น่าจะเห็นชัดอะว่า
ก็จะตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เอ่อ โดนตัดหน้ากระทันหันจริงหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะครับ
อืม
ทีนี้เรื่องของคดีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอกอะคนขับรถเบนซ์เนี่ย คือมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจได้มีการตรวจแอลกอฮอล์นายจินทวัฒน์พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเกินไปแต่ว่าเกินก็ไม่ได้เยอะนะฮะ คือเกินแต่ไม่เกินถึง หนึ่งร้อย แต่ยังไงก็เกินกว่ากฎหมายที่กำหนด เพราะฉะนั้นโดนแจ้งข้อหานะครับ ขับรถขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วก็ทางตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ตรวจสอบดูหลักฐานต่างๆนะครับ เพื่อตรวจสอบลักษณะทิศทางการชนและความเร็วที่ใช้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่นะครับ